ทุกคนรู้กันไหมครับว่าในช่วงสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ทางกองทัพยูเครนมีขีปนาวุธชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับกองทัพเรือรัสเซียได้ โดยขีปนาวุธที่ว่านั่นก็คือ เนปจูน missile มันเป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำของยูเครน ซึ่งได้รับการพัฒนาและผลิตขึ้นโดยบริษัท Rus Design Bureau ของประเทศยูเครนเอง โดยระบบนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้านเรือผิวน้ำและเป้าหมายภาคพื้นดินที่อยู่ในระยะปานกลาง ขีปนาวุธเนปจูนมันเป็นขีปนาวุธ homemade ของยูเครนเอง โดยเจ้าขีปนาวุธตัวนี้นะครับ ตัวมันเนี่ยได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้นหลังจากที่กองทัพรัสเซียบุกยึดแคว้นไครเมียไปจากยูเครนเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยตัวมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อป้องกันการบุกจากทางทะเลของรัสเซียที่อาจจะเกิดขึ้นภายในอนาคต และระบบนี้เพิ่งจะถูกนำเข้ามาประจำการในกองทัพยูเครนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังจากการปรับปรุงมากว่า หก ปี ขีปนาวุธเนปจูนมันถูกดัดแปลงมาจากขีปนาวุธต่อต้านเรือสมัยสหภาพโซเวียตอย่าง เค เอช สามสิบห้า แต่ทางกองทัพยูเครน ได้นำมาปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น เช่น ปรับปรุงพิสัยการยิง การปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการปรับปรุง body ขีปนาวุธเนปจูนมันถูกออกแบบมาให้สามารถจมเรือที่มีขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน ตันได้ โดยมันมีพิสัยการยิงไกลสุดอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตร มีน้ำหนัก แปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม เป็นน้ำหนักหัวรบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มันสามารถยิงได้จากทั้งบนเรือ พื้นดิน หรือจากอากาศยาน โดยใช้ระบบเรดาร์นำทางเข้าสู่เป้าหมาย มีความยาวอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตร เมื่อถูกยิงออกไปแล้ว มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าสู่เป้าหมาย ในความสูงระหว่าง สิบถึงสิบห้า เมตร เมื่อตรวจพบเป้าหมาย มันจะลดระดับความสูงเหลือเพียง สามถึงสิบ เมตร ในระยะสุดท้ายก่อนจะพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย เพื่อหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของเรือข้าศึก โดยเนปจูน missile มันถูกใช้งานโดยกองทัพเรือยูเครน และมีบทบาทสำคัญในการปกป้องแนวชายฝั่ง ในช่วงสงครามยูเครน ระบบนี้มันได้พิสูจน์ความสามารถในการจมเรือรบของรัสเซียอย่างเรือมอสควา โดยการโจมตีทำให้เรือมอสควาเกิดความเสียหายและเกิดเพลิงไหม้จนจมลงในที่สุด แล้วก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ